อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กล่าว ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมเส
เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความนอบน้อมอันเป็นส่วนเบื้องต้น แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพ พระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิกุติงกะโรมัสเส
เชิ
เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความชมเชยเฉพาะพระพุทธเจ้าเถิด โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถ
ฝึกบุรุษ
ที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบ
ด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกัง สัสสมณพามณิงปัจจังสเทวมนุส
สัง
สยังอภิญญาสัญชิกันตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเส สี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุดอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตามหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
หันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเช
เชิญเถิดเราทั้งหลายทำความชมเชยเฉพาะพระธรรมเถิดโยโส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงกล้าว
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมัสเส เชิญเถิดเราทั้งหลายทานความเกิดโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ป ฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระ
ผู้มี
พระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุคลา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยา มิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิลสานามา มิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงกล่าว
สังโฆเมนาโถ
เปิดไปหน้า28นะครับ สังเวคปริกิตนปาฐะ
อิทาตถาคโตโลเกอุปันโน ขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอ บได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบจากกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานา มา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปาความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาภิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยังปิชังนลภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไสยถีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายา เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ทารมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพระหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจะปนาสภควโตสาวเก
สุอนุสา
สนีพหุลาปวัตตติ อาหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนา อนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนา อนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา
สัญญาไม่ใช่ ตัวตน
สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เตมยังโอตินามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด ชรามรเณนะ โดยความแก่และความตาย โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัส
เสหิ
อุปายาเส หิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโขตินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อาเปวนามิมาสเกวลาสทุกข
ขันธัสสะ
อันตกิริยา
ปัญญา
เยธาติ ทำจะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิราปรินิพุตังปิตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจาสังฆัญจา ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาส
นังยะ
ถาสติ
ยะถาพลังมานะสิกโรมา อนุปฏิปัชฌามา จะทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลายอิมัสสเกวลัสสทุกขขันธัสสะอันตกิริยายา
สังวัต
ตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด